ประชุมงบประมาณปี หกเจ็ด ครับ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ไม่อยู่ในงบประมาณ และเขาใช้งบจากไหนนะครับ รวมไปถึงฝ่ายค้านครับ พูดแตะชั้น สิบสี่ ประท้วงกันยุ่งเลยทีเดียว เรื่องราวเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้สรุปให้ฟังครับ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ แถลงงบประมาณปี หกเจ็ด ครับ โดยมีงบประมาณรายจ่ายประมาณ สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาท ประมาณการรายได้สุทธิอยู่ที่ สองจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาทครับ จะมีการกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลนะครับ อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท และนอกจากนี้ครับ นายกยังคาดการณ์ว่า จี ดี พี จะมีการขยายตัวอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นายกบอกว่างบประมาณรายจ่ายปี หกเจ็ด นะครับ จะเน้นไปที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผ่านนโยบายต่างๆ ทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวครับ วันนี้เป็นวันประชุมสภานะครับ เรื่องของงบประมาณรายจ่ายปี หกเจ็ด วันแรกครับ นายกก็ขึ้นมาชี้แจงคนแรกด้วยตัวเองเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลตามนี้เลยฮะ มาถึงฝ่ายค้านกันบ้างนะครับ อย่างคุณจุลินทร์ลักษณวิศิษฏ์เนี่ย สสจากพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ ก็ออกมาตั้งคำถามถึงงบประมาณครับ ที่ให้กับกระทรวงยุติธรรมนะครับ ในเรื่องของการไปพัฒนาการคุมขังชีวิตความเป็นอยู่ของนักโทษครับ ซึ่งคุณจุลินทร์ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ว่าต้องปฏิบัติแบบให้เท่าเทียมกัน ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะฮะ แต่มีนักโทษอยู่คนหนึ่งฮะ ไม่เคยเข้าคุกเลย แถมออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำ รวมวันนี้ก็มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเข้าไปแล้วนะครับ คุณทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ ก็ออกมาชี้แจงว่านักโทษป่วยก็ต้องส่งตัวไปรักษา ไม่ใช่แค่อดีตนายกทักษิณเพียงคนเดียวนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่เป็นนักโทษเนี่ยติดคุก ถ้าป่วยต้องออกไปรักษาให้หายนั่นเองนะครับ แล้วก็การออกไปรักษาแล้วอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมเนี่ย มันก็เหมือนการไร้อิสรภาพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ครับยังมองว่าอดีตนายกทักษิณเนี่ยยังเป็นนักสร้างสันติภาพอีกด้วย ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ชอบการรัฐประหารนะฮะ แต่ก็ยอมกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ ภาพรวมของการประชุมวันนี้นะฮะ หลายคนน่ะเขาก็มองครับว่านโยบายมันไม่ตรงปกครับ งบประมาณไม่ตรงปกนี่แหละ เพราะว่าอย่างดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ตอนแรกบอกว่าไม่กู้ แต่สุดท้ายก็กู้ ตอนแรกบอกจะใช้ต้นปี ตอนนี้ก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับ รวมถึงตัวของนายกเศรษฐาทวีสินเองนี่แหละที่ฝ่ายค้านก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพรบงบประมาณก้อนนี้ผ่านแล้ว นายกยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าจะตรงปกหรือไม่ ซึ่งก็เป็นฝ่ายค้านที่ตั้งคำถามมานะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าว Spring News ด้วยครับ